สวัสดีครับทุกคน และสำหรับเกม Roblox Map Creature of Sonaria ในวันนี้ ผมจะพาทุกคนนะครับผมมาทำการเล่นตัวละครใหม่ล่าสุดของตัวเกมกันนะครับทุกคนนั่นก็คือจะเป็นทางด้านของเจ้าตัวละครที่มีชื่อว่า Nok Tuun นั่นเองนะครับผมตัวละครพิเศษอีเวนต์ฮาโลวีนของปี 2024 นี้นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปให้ดูกันนะครับว่าผมเนี่ยจะมีชีวิตรอดได้นานแค่ไหนกันเชียวนะ แต่ว่าผมต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นแนวแบบเอาชีวิตรอดนะครับผมไม่น่าจะไปตีใครนะเพราะว่าผมเนี่ยจะใส่สัตว์เลี้ยงนะครับผมยัดเข้าไป 2 ตัวนะ ดูซิว่าผมเนี่ยจะได้กลายพันธุ์หรือว่าได้อะไรหรือเปล่านะครับผมก็คือวันนี้เนี่ยไม่เน้นไปตีใครนะครับผมเน้นมีชีวิตรอดก็พอนะ <laughs> ซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัวละครบนบกกินเนื้อ tier 4นะครับทุกคนใช้เวลาในการตัวหมดถึง 50 นาทีกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนนะแล้วก็สำหรับ stat ต่างๆนะครับทุกคนสามารถดูได้ตรงนี้เลยนะครับทุกคนนะโอ้โหมีกระเพาะเหล็กด้วยนะครับผมมีการตีและกัดกร่อน defensive disease นะครับผม block beat อะไรเอ่ยนะครับผมแล้วก็จะมีทางด้านของ Hunter Cos Life Leech แล้วก็การพ่นอาคิดนะครับผมนะเป็นท่า breathe ของมันนั่นเองนะครับอาคิดนี่อะไรนะน่าจะเป็นการแบบเป็นกรดเป็นอะไรอย่างนี้นะผมว่านะซึ่งก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปให้ดูกันนะครับว่ามันจะเล่นเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับเจ้าตัวละครตัวนี้ไปครับทุกคนทางนั้นไปเล่นกันครับโอเคมาครับทุกคนและตอนนี้นะครับผมก็พาทุกคนเข้ามาในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าตัวละคร Nok Tuun ตัวนี้นั่นเองโอ้โหเข้าเกมมาก็กลางคืนอีกแล้วนะเนี่ยโอ้โหอะไรนะครับเนี่ยกลางคืนตลอดเลยนะครับผมซึ่งก็โอ้โหตอนนี้นะครับผมอยู่ในช่วงของ mythic พอดีเลยนะครับผมได้ลบ 10% นะครับผม grow time นะก็มาวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตหาเนื้อกินก่อนก็แล้วกันซึ่งตรงนี้โอ้โหมีเนื้อพอดีเลยนะครับทุกคนมีอยู่50เฮ้ยขออนุญาตข้ามไปก่อนก็แล้วกันนะเฮ้ยซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับผมก็พูดตรงๆว่ามันค่อนข้างที่จะเท่นะครับผมแล้วก็ดูเหมือนเจ้าสกอร์คอลเลอร์เป็นอย่างมากเลยนะครับผมแต่ว่านี่คือแบบตอนเด็กไงตอนเด็กมันยังไม่มีหางเลยนะเนี่ยโอ้โหแล้วก็คือแบบโอ้โหเห็นเขาเรียกอะไรนะเห็นยันข้างในโครงเลยนะครับทุกคนนะนี่มันก็อารมณ์เหมือนกับเป็นผีเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นปีศาจฮาโลวีนนั่นเองก็นะตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับทุกคนอ่ะดูซิสามารถกระโดดได้ไหมเฮ้ยกระโดดไม่ได้นะครับแล้วก็นี่อะไรเนี่ยเฮ้ยมีคนชวนเข้าแพ็คด้วยไปเฮ้ยเข้าดีไหมเนาะโอเคเข้าด้วยแล้วกันนะวันนี้ไม่เน้นแบบตีใครนะครับผมเน้นแบบเอาชีวิตรอดก็แล้วกันเอาแต่ว่าเฮ้ยไหนว่าชวนเข้าแพ็คแล้วไม่เห็นจะให้เข้าเลยอ่ะแปลกจังไม่เป็นไรนะครับสงสัยแพ็คเต็มนะซึ่งนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาเน้นเอาชีวิตรอดนะครับผมแล้วก็จะมาเน้นกันนะครับว่าผมเนี่ยจะได้กลายพันธุ์หรือเปล่าพอดีว่าเนี่ยผมก็ใส่สัตว์เลี้ยงอย่างนี้เลยนะครับผม2อันก็คือเป็นการบวกให้มันกลายพันธุ์นะก็มาลองดูกันนะครับว่ามันจะสามารถเพิ่มโอกาสในการที่จะกลายพันธุ์ให้ผมได้หรือเปล่านั่นเองนะครับผมน่าลุ้นมากๆเลยนะแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะได้เสมอไปนะทุกคนมันก็จะมีโอกาสที่ไม่ได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมโอเคตอนนี้เอาไงดีว่าผมบอกเลยนะวันนี้ว่าเรามาเน้นเอาชีวิตรอดใช่ไหมผมคิดว่านะใน map เนี่ยมันน่าจะมีคนโหดไม่เยอะนะครับผมคือประมาณว่าคนเก่งๆหรือว่าผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไปตีบอสกันหมดนะครับทุกคนเพราะนั้นก็วันนี้เนี่ยผมไม่ตีบอสก็แล้วกันเดี๋ยวจะพาไปตรงนี้ก็แล้วกันนะครับผมเป็นอะไรเนี่ย migration ก็คือภูมิภาคการอพยพนะครับทุกคนเราจะได้โตไวขึ้นมานิดหนึ่งก็ยังดีนะครับผมไปเราเดินทางไปดีกว่านะครับผมโอเคมาทุกคนและตอนนี้นะครับผมก็พาทุกคนมาที่ภูมิภาคการอพยพกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ดูดิโอ้โห ลบ 10% นะครับผม grow time ลบ25แล้วก็ลบ50ครับผมนี่จังหวะนี้ครับผมบอกเลยว่าโตไวอย่างแน่นอนนะครับผมซึ่งโหเมื่อกี้เหมือนกับว่าผมเห็นตัวอะไรตรงนี้สักตัวหนึ่งนะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับทางซ้ายมือนะโอ้โหข้างหน้าครับผมมีทางด้านของอะไรนั่นน่ะเฮ้ยโอ้โห น่าจะเป็นทางด้านของเจ้าบึงการนะครับผมแล้วก็ตัวอะไรสักตัวนู้นไม่รู้นะครับอย่าไปยุ่งดีกว่านะแล้วก็เอาโอ้โหอะไรเนี่ย Warden Nebula หมดพอดีเลยนะครับทุกคนเสียดายมากแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมแค่นี้เราก็ไวอยู่ดีเฮ้ยอะไรตัวอะไรนั่นน่ะเฮ้ยนี่ตัวอะไรเฮ้ยตัวอะไรวะอ๋อไม่ใช่ mission นะครับอันนี้มินิเกม <laughs> ดูผิดนะครับผมตกใจหมดเลยนึกว่าตัวอะไรและตอนนี้นะครับผมก็บรรยากาศยามเช้าพอดีมาพร้อมกับสายฝนแบบนี้เลยโอ้โห ก็พูดตรงๆนะว่าเกมนี้ภาพสวยจริงนะเอาไงดีว่าวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปหาที่กบดานหน่อยดีกว่าตรงนี้เป็นถ้ำนะครับผมเราแอบในถ้ำดีกว่าเข้าได้ไหมปึ๊บเฮ้ยเขาได้เฉยเลยเอ้ยเขาได้เว้ยเฮ้ยเขาได้ไงวะเนี่ยโอ้โหรูเล็กนิดเดียวนะครับผมแต่ผมเข้ามาได้เฉยเลยอ่ะ นี่นะครับผมคือหน้าตาของเจ้าตัวละครตัวนี้นะครับก็ไม่ต้องพูดมากนะครับผมหน้าตามันก็ดูนะแปลกๆดีนะครับผมเท่ดีแต่ว่าก็อัปลักษณ์อยู่เช่นเดียวกันนะ <laughs> ผมว่าข้างหน้านะครับทุกคนเหมือนกับว่ามันจะมีตัวอะไรสักอย่างสะกดรอยตามผมมาหรือเปล่าเมื่อกี้เห็นเหมือนได้ยินเสียงอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็เห็นเหมือนกับเป็นรอยเท้าหรือว่าเขาเรียกนะเป็นแบบเห็นผ่านๆนะเมื่อกี้ทุกคนเหมือนกับเสือหรืออะไรสักอย่างนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ออกไปดูดีกว่านะครับว่าข้างนอกมีอะไรนะเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นตัวอะไรสักตัวเปล่าวะลองดมกลิ่นดูดิ อันตรายเว้ยเฮ้ย มีไหมมีไหมนี่ไงไงไงมีไหมมีไหมไปไหนแล้ววะเฮ้ยนี่ไงเหมือนมีรอยเท้าตัวอะไรทุกคน ใช่ไหม น่าจะใช่นะไปไหนแล้ววะแต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตออกมากินน้ำก่อนนะคือเมื่อกี้เราอยู่นั้นเราก็ปลอดภัยนะครับทุกคนนะแล้วก็โอ้โหตอนนี้ก็ผมมาแล้วขั้นที่2เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวมันก็โตขึ้นนิดนึงนะครับผมแล้วก็โอ้โหน้ำท่วมครับทุกคนอะไรเนี่ยโอ้บรรยากาศแบบว่านะไม่เป็นใจเลยครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้โตขั้นที่2แล้วนะครับผมมันก็จะมีหางอย่างนี้งอกออกมานั่นเองแล้วก็จะมีเหมือนกับหนามตามร่างกายด้วยนะครับก็ถือว่าเท่ดีนะเท่กว่าเดิมเลยเนาะโอ้โห ไม่เป็นใจเลยนะครับทุกคนน้ำท่วมอีกต่างหากเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบขึ้นไปข้างบนดีกว่าตรงนี้ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเอ้ยเร็ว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 ขึ้นไปโอ้โห ขึ้นไปโอเค เราต้องมาหลบตรงนี้ก่อนโห น้ำก็แบบว่านะมาไวซะเหลือเกินอ่ะขึ้นไปก่อนขึ้นไปหลบก่อนโหทุกคนผมบอกเลยนะครับว่าน้ำท่วมโคตรสูงเลยนะครับรอบนี้ดูดิโอ้โหเมื่อตะกี้นะผมอยู่ตรงนู้นนะครับผมแต่ว่าอยู่ไม่ได้เราต้องขึ้นมาตรงนี้เลยที่ดูดิน้ำท่วมแบบสูงมากเลยนะครับผมนี่คือแบบมิดหลังคาผมบอกเลยอย่างนี้นะครับแล้วก็นี่ตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยจิ้งจกเหรอตัวอะไรไม่รู้นะครับข้างหน้าตรงนี้อย่าไปยุ่งดีกว่าเฮ้ยแต่ว่ามันก็เป็นอาหารให้เราได้นะผมว่าต้องล่าว่ะต้องล่าแล้วจังหวะนี้มันน่าจะเป็นอาหารให้เราได้ตัวอะไรวะดูดิโอ้โห จิ้งจกเหรอตัวเล็กมากเลยมองไม่ทันเลยอะนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คือแสงแดดแยงตามากๆเลยนะโอเคผมว่าเรากบดานตรงนี้ดีกว่าแล้วก็ อย่านะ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 มีตัวมาทุกคนหลบก่อนมันไม่เห็นผมหรอกปึ๊บหลบเลยเป็นไงล่ะ ผมบอกเลยไม่เห็นผมแน่นอนดูตัวอะไรไม่รู้อ่ะไอตัวนั้นแน่เลยไอตัวบูรอนบูคุณอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ที่เป็นเหมือนกับบีเวอร์อ่ะทุกคนตัวเขียวๆเลยนะเฮ้ยอย่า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 เยอะเยอะเยอะเฮ้ยชิบหายแล้วมันมาเว้ยเฮ้ยมันมาว่ะมันมาอย่างนี้นี่คือเราไม่ปลอดภัยทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเขาเรียกอะไรนะอย่าไปยุ่งดีกว่าเราก็พยายามแอบเอาไว้นะไม่เห็นหรอกมันไม่เห็นผมตรงเนี้ยผมไม่ได้เห็นหรอก <laughs> เห็นไหมไม่รู้ไม่เห็นหรอก <laughs> ซึ่งโอ้โหทุกคนสถานการณ์ตอนนี้นะครับผมน้ำก็ขึ้นสูงอย่างเดียวเลยอ่ะไม่มีทีท่าว่าจะลดเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ยเล่นยากมากเลยอ่ะมันน่าจะแบบเหมาะสำหรับตัวแบบไอ้นั่นมากกว่าเฮ้ยชิบหายแล้วมีกุ้งมีก้างครบเลยเว้ยเฮ้ยเอาชิบหายสถานการณ์ย่ำแย่อย่านะอย่านะโอ้ย มีก้างด้วยแล้วมีตัวอะไรด้วยวะเนี่ยไม่รู้ตัวอะไรเฮ้ยแต่ว่าสีแบบตุ่นปากเป็ดเลยมั้งเนี่ยผมว่าเออชิบหายแล้วชิบหายแล้วอย่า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 มีตัวกั้งมากั้งมาโอ้โหน้ำท่วมแบบสูงมากทุกคนเอออย่านะเพื่อนอย่าอย่าอย่าตีอย่าตีอย่าตีโอ้ยเป็นมิตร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 ก่อนเป็นมิตรก่อนโอเคเป็นมิตรเป็นมิตรเออเฮ้ยเอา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 เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเพื่อนเพื่อนโดนแดกแล้วเพื่อนเฮ้ยโอ้ยโอ้ยชิบหายแล้วนี่โอ้น้ำอะไรมันสูงขนาดนี้วะทุกคนผมโคตรเกลียดเลยดูดินี่คือแบบไม่มีที่ให้อยู่แล้วนะครับตอนนี้เนี่ยแล้วก็โอ้ยพายุมาอีกครับผมบรรยากาศเฮ้ย อะไรวะเนี่ยไม่ไหวทุกคนเจอบรรยากาศอย่างนี้ในเกมนะเล่นยากอ่ะโอเคครับทุกคนกลับกันมาอีกรอบนึงนะครับผมหลังจากที่เมื่อตะกี้นะครับผมก็ได้น้ำท่วมกันไปอย่างมหาศาลนะครับผมตอนนี้น้ำท่วมก็ได้ลดหายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะโอ้โหเมื่อกี้คือแบบน้ำท่วมแบบโคตรชิบหายเลยนะครับผมพูดตรงๆนะ ซึ่งโอ้โหตรงนี้ครับผมข้างหน้ามีทางด้านของ Garra warden เว้ยเฮ้ยโอ้โหแล้วก็นี่ตัวอะไรเนี่ยอย่านะอย่านะเพื่อนโอ้โหมันเป็นเหมือนกับอะไรเนี่ยนะตัวสิงโตผสมนกนะครับผมซึ่งณตอนนี้นะครับผมก็โตอยู่ที่ 62% เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมขออนุญาตไปหาที่แบบเงียบๆดีกว่านะครับผมในการเจริญเติบโตของเรานะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าถ้าผมโตเนี่ยมันจะได้เอ้ยเอาเวรเอ้ยมาจากไหนวะเฮ้ยเอ้ยอุ้ยมาจากไหนเอ้ยโอ้โห600 600 600 600ที่600ได้ เฮ้ยมาจากไหนมาจากไหนดูเลือดดูเลือดด้วยโอ้โห มี Harden มันมี Harden ทุกคนน่าจะมีท่า Harden นะกันไว้แล้วว่าโอ้โหตกใจหมดเลยไอ้นกเมื่อกี้นกขาวเมื่อกี้ โหผมเกือบตายอ่ะแต่มันก็น่าจะเกือบตายเหมือนกันนะโอ้โห ผมกลับมัน600อ่ะโคตรแรงเลยอ่ะเฮ้ยต้องระมัดระวังเลยนะครับทุกคนมาอาจจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้นะไปไหนแล้ววะเฮ้ยเกือบไปว่ะแต่คิดว่าอาจจะสู้ได้นะเพราะว่ามันบินหนีไปแล้วมันตะเกีย แต่ว่าเรายังโตไม่สุดไงตอนนี้ก็ 64% แล้วทุกคนมาดูซิว่าผมจะได้อะไรหรือเปล่ามาตอนนี้เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้ก่อนดีกว่าถ้าสมมุติมันกลับมาอีกรอบทุกคนเราค่อยกดเนี่ยเข้ามินิเกมไปก็แล้วกันนะครับผมจะได้แบบหนีมันได้นะเพราะว่าเราอาจจะยังสู้ไม่ไหวก็เป็นไปได้อ่ะนั่งพักก่อนโอ้โหเกือบไปทุกคนมาแล้วโตแล้วขั้น3แล้วดูซิว่าได้อะไรหรือเปล่านี่ยัดสัตว์เลี้ยงมา2ตัวเองเนี่ยขอสักอย่างเถอะนะครับไม่รู้จะได้ไหมไม่รู้จะดวงดีหรือเปล่านี่โอ้โหดูนี่ได้ไหมโอ้โห โต67แล้วทุกคนแต่ไม่ได้อะไรเลยอ่ะเสียดายจัดไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยเพราะว่าบางทีนะครับผมรู้สึกว่าเมื่อโต64หรือว่าโตขั้น3เนี่ยมันจะได้บ้างไม่ได้บ้างนะแสดงว่าดวงผมไม่ดีแน่เลยวันเนี้ยแต่ว่าเดี๋ยวรอดูตอนโต100ก็แล้วกันเผื่อจะได้อะไรนะครับโอ้โหนี่คือแบบใส่สัตว์เลี้ยงมา2อันนะเนี่ยคือแบบเน้นแบบต้องการกลายพันธุ์อย่างเดียวเลยอ่ะเพิ่มโอกาสนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเฮ้ยมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วใช่ไหมตัวเมื่อกี้ใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นั่นคนละตัวกันแล้วโอเคมันจะมาหรือเปล่า โอ้ตกใจหมดเลยตัวเมื่อกี้นะครับไปเดี๋ยวเราไปรีวิวตัวละครกันหน่อยดีกว่าทุกคนว่าตัวละครตัวนี้มันลักษณะหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็แต่ท่าเนี่ยมันกดยังไงได้บ้างอะเนาะโอเคมาครับทุกคนซึ่งอย่างแรกนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันที่ตัวโมเดลของเจ้าตัวละครตัวนี้กันหน่อยนะครับก็พูดตรงๆนะครับที่ผมบอกไปว่าหน้ามันเหมือนเจ้า Skullcrawler เป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วก็ตัวของมันเช่นเดียวกันนะแต่ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเฮ้ยเพิ่งสังเกตมันมีขาหลังตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็เหมือนกับว่ามันจะมีเหมือนกับขนหรือว่าผมปกคลุมอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็หน้าก็เท่ดีนะที่ผมบอกไปนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีหางแบบนี้นะยาวๆเลยนะซึ่งเรื่องของแอนิเมชันนะครับทุกคนผมก็มองว่าเขาทำได้ดีเหมือนเดิมแหละนะครับผมดูดีมากๆเลยนะดูดินะก็ค่อยๆเดินไปอย่างนี้นะครับผมเหมือนกับเจ้าเจบเบิลอยู่เหมือนกันนะแล้วก็เจ้า Skullcrawler นั่นเองแล้วก็ตอนวิ่งเป็นไงนี่วิ่งประมาณนี้นะครับผมนะส่ายตูดไปส่ายตูดมานะแล้วก็ลองกด Z ดูซิเป็นยังไงกด Z นะนี่ดูครับ โอ้โห มาครับผมคำรามนี่ขู่ครับผมขู่โคตรเท่เลยนี่ประมาณนี้ว้า นะครับเท่มากแล้วก็กด X ครับผมเป็นยังไง กด X ก็หมอบทั่วไปธรรมดาเลยนะไม่ค่อยมีอะไรนะครับแล้วก็ถ้าคำรามดูซิเป็นยังไง ฟังดูนะ เฮ้ยไม่ได้ค่อยได้ยินเลยเฮ้ย โอ้โหเสียงเบามากทุกคนไม่แน่ใจว่าได้ยินหรือเปล่านะ เสียงเบามากนะครับเสียงเหมือนเสือเหมือนอะไรอย่างเงี้ยดังโคบโคบโคบอย่างเงี้ยนะครับยังไงก็ลองไปฟังดูกันได้เนาะ โอเคมาตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตกินน้ำก่อนแล้วก็ตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงของ flowering พอดีเลยนะครับผมลืมบอกไปนะครับว่า skill ของเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยก็คือมีตามนี้เลยนะครับเป็นท่าพ่นอย่างเงี้ยนะ พ่นอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเมื่อกี้มันบอกว่าเป็นการพ่นอะคิดใช่ไหมอะคิดนี่คืออะไรวะกรดปะแต่ว่านี่คือเหมือนกับเป็นการพ่นไฟยังไงก็ไม่รู้ดิเหมือนพ่นไฟเลยนะครับแล้วก็ท่านหนึ่งก็คือ Hunter Cos แล้วก็ Life Leech นั่นเองนะครับผมดูดเลือดใช่ไหม แล้วก็มาคุกโคลนหน่อยเป็นยังไง นี่โอเค เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้ผมหิวนี่หว่าทำไมลืมดูวะไปหาอาหารก่อนดมกลิ่นก่อนตรงนี้มีอาหารไหมโอเคข้างหน้านู้นดีกว่าน่าจะโอเคไปกินอาหารก่อนเฮ้ยลืมดูอาหารอีกแล้วเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นตัวอะไรสักตัวหนึ่งนะครับผมนะโอ้โหอะไรนั่นน่ะเอ้ยดำๆนะครับผมเห็นไหมเมื่อกี้ไม่แน่ใจว่าตัวอะไรนะแต่ว่ามีกองเนื้อตรงนี้เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงตัวอะไรวะนั่นน่ะอ๋อน่าจะโวโมร่านะใช่ปะ น่าจะใช่นะครับขอกินด้วยขอกินด้วย แบ่งกันแบ่งกัน เอ้าขโมยเอ้าไอเวนโอ้โห เฮ้ยตอนนั้นเราตายเลยลุงนี้กัดมันดีกว่าโอ้โหจบครับจบจบโอ้โหนิสัยไม่ดีเลยฆ่าอาหารคนอื่นเฮ้ยแต่ว่ามีตรงนี้อยู่ทุกคนเนื้อเน่ารู้สึกว่าตัวละครตัวนี้จะมีเหมือนกับเป็นอะไรนะ iron stomach นะครับหรือว่ากระเพาะเหล็กนั่นเองเดี๋ยวลองดูซิว่ากินได้หรือเปล่าตรงนี้อร่อยไหมปึ๊บ กินเข้าไปได้ไหมโอเคกินได้นะครับผมกระเพาะเหล็กของเรากำลังทำงานแล้วตอนนี้กินเนื้อเน่าเข้าไปนะครับผมอย่างอร่อยเลยอย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมมาเล่นแบบแนวชิวๆเลยทุกคนนะอาจจะแบบไม่ได้ไปไล่ล่าอะไรนะครับผมก็คือมัวแต่พูดมากอยู่ในคลิปนี้แหละนะครับเพราะว่าก็จะมาลองเล่นให้ได้แบบกลายพันธุ์นะครับผมนี่คืออุตส่าห์แบบใส่สัตว์เลี้ยงมาซะจัดเต็มเลยนะครับแต่ก็ไม่ได้ก็ถือว่าไม่เป็นไรนะทุกคนนะมันก็อยู่ที่ดวงที่โชคแหละนะครับบางสิ่งบางอย่างมันก็แบบไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้นะครับผมก็อย่าไปคิดมากครับทุกคนนะแต่ไม่แน่นะถ้าเกิดโต 100% อาจจะได้แบบสัตว์เลี้ยงแบบไม่ใช่สัตว์เลี้ยงเนี่ยได้กลายพันธุ์แบบเป็น ghost หรือว่าเป็นเหมือนกับ bewitch หรือว่าหัวขาดอะไรเงี้ยก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะแต่นี่คือ buff แบบ2อันเลยอะทุกคนผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะหักล้างกันหรือเปล่าแต่ว่าน่าจะไม่เป็นไรหรอกมั้งแต่ว่าตอนนี้คือเสียงอะไรวะโอ้โหมาครับตอนนี้อยู่ใน redwood นะครับผมนะแล้วก็บรรยากาศก็คือแบบ โคตรเข้าธีมเลยอะดูดิ มืดๆเลยนะครับน่ากลัวนะแล้วก็ฝนตกอีกแล้วครับแล้วก็ย่อยๆงูตรงนี้มีงู1ตัวนะครับไม่รู้ว่าเราสู้ได้หรือเปล่างูกำลังเอาเนื้อไปถวายแน่เลยอะโอเคงู1ตัวนะตรงนี้ แล้วก็กินเนื้อก่อน งูนะงูโอเค mission complete เลย mission อะไรวะเนี่ย แล้วก็ตรงนี้นะครับผมก็เหมือนกับว่ามีมินิเกมในการหาเขี้ยวหมาป่าด้วยยังไงก็สามารถมาลองเล่นกันดูได้นะ นี่ตรงนี้เลยแล้วก็ตรงนี้อะไรเฮ้ยนี่ baby งูโอเค baby งูนี่น่าจะกินได้อยู่ว่ะ ใช่ไหม baby งูกินดีเปล่าวะเฮ้ยแต่ว่านั่นกลัวเป็นแม่มันว่ะ มีโอกาสไม่เป็นไรปล่อยไปแล้วกันถือว่าดวงดีไปแล้วเองนะแล้วก็มีแมวน้อยแล้วก็มีแอสเมอร์นะครับ1ตัวตรงนี้ เฮ้ยคนเริ่มมาแล้วว่ะคนเริ่มไม่ไปตีบอสกันแล้วทุกคนเห็นไหม คนเริ่มกลับมาแล้วตรงนี้มีงู baby 1ตัวโอเคผมว่าตรงนี้อาจจะเป็นแม่มันก็เป็นไปได้นะ แต่ว่าตอนนี้มันกัดกันแล้วเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเราเก็บเขี้ยวก่อนโอเคอย่ามาแย่งอย่ามาแย่งเก็บเขี้ยวก่อน ฟึบเก็บได้ไหมเก็บดิฟึบนี่ทำมินิเกมไปพังๆอ่ะ ไปเอาไปถวายตรงนี้นะครับแล้วก็มันจะได้ candy นะก็อย่าลืมไปทำด้วยกันแล้วกันทุกคนแล้วก็เอา candy ไปเก็บซื้อตัวละครหรือว่าซื้อสัตว์เลี้ยงซื้อสีอะไรได้เลยนะครับผมทุกคนนะเพราะว่าไอกิจกรรมฮาโลวีนแบบนี้เนี่ยปีหนึ่งมันก็มีมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับมาขออนุญาตกินเนื้อตรงนี้ก่อน เฮ้ยตรงนู้นมีเนื้อใครอีกวะนั่นน่ะ rib ครับผม ribeye อร่อยดูถ้ามันกินวับ เฉือนเนื้อแบบว่านะโคตรน่ากินเลยอ่ะคือผมชอบเหมือนกันนะเวลาแบบสัตว์ประมาณแบบว่าสัตว์กินเนื้ออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันกินแบบค่อนข้างที่จะแบบน่ากินแบบกินเหมือนกับกินอย่างอร่อยอร่อย ไม่เป็นไรครับแต่ว่าตอนนี้คือฝนแบบเมื่อไหร่จะหยุดวะเนี่ยเฮ้ย96แล้ว96แล้วเดี๋ยวรอ100นะครับผมว่าจะเป็นยังไงจะได้หรือเปล่าเอ้ยเอ้าโอ้โห เฮ้ยโทษดีเพื่อนเมื่อกี้จะกัดเล่นๆกัดทีเดียวตายเลยเหรอโอ้โหแรงมากทุกคนดู damage หน่อยดิ damage 456อ่ะแรงจริงว่ะโอ้โหมากินนอนเฮ้ยเมื่อกี้คือแบบกะจะกดเล่นๆนะครับผมนะกดโดนมันเฉยเลยเว้ยขอโทษเพื่อนขอโทษแล้วก็โอ้โหนี่คือแบบทำภารกิจจริงๆว่ะไอ้งูน้อยตัวนี้เดี๋ยวมาเราดูกันแล้วกันนะสมมุติว่าถ้าผมโต100แล้วได้กลายพันธุ์เนี่ยก็เดี๋ยวค่อยเขาเรียกนะค่อยมาดูกันแล้วกันแต่ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะแต่ผมไม่รู้นะครับว่ามันจะหักล้างกันหรือเปล่าหรือว่าถ้าไม่ได้ตอน 64% แล้วเนี่ยตอน 100% จะได้หรือเปล่านี่ผมไม่มั่นใจนะก็มาลองกันแล้วกันเนาะโอ้โหนี่คือแบบผมเป็นตัวแบบเขาเรียกอะไรนะ สงบเหลือเกินนะครับโอ้โห ตอนนี้นะครับทุกคน Elder แล้วได้อะไรไหมโอ้โห เวเดยกลายพันธุ์ก็ไม่ได้นะครับผมพลังแฝงอะไรก็ไม่ได้ถือว่าโชคร้ายมากเลยทุกคนโอ้โหรู้งี้ไม่น่าใส่มาเลยว่ะใส่มาแล้วก็แบบเนาะมันก็มีโอกาสแหละครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ 100% แหละเนาะผมก็ไม่แน่ใจนะครับมันหักล้างกันหรือเปล่าใครที่มีข้อมูลยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็คงจะมาเล่นประมาณนี้กันละกันก็อย่างที่บอกนะครับว่าเล่นชิวๆเอาชีวิตรอดนะไม่ไปไล่ตีใครนะครับผมเล่นก็แค่แบบจะเอากลายพันธุ์ให้ได้นะครับแต่ก็ไม่ได้สมใจหวังก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าก่อนปิดคลิปวิดีโอนี้นะครับผมมีใครมาเนี่ยโอ้ยมีกอเทคอนครับผมโอ้ยไปดีกว่าครับจังหวะนี้เดี๋ยวมันตีผมทุกคนไปก่อนนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวไม่ไปครับจังหวะนี้เดี๋ยวตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนกินงูก่อนไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้ต้องกินงูไม่ได้ต้องกินงูกินงูเลยกินงูเลยกินงูเลยกินงูจังหวะนี้ก่อนปิด stream ไม่ใช่ก่อนปิดคลิปโอ้โหไม่น่าเลยว่ามันวิ่งหนีไปแล้วงูงูงูทันไหมทันไหมทันไหมเร็ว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  โอ้ย ไพ่ทันทุกคนเสียดายว่ะแต่ก็ไม่น่ารีบเปิดมันก่อนเลยเมื่อกี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมคลิปวิดีโอนี้ก็บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ